มาเบิ่งเพิ่นเก็บบักกอกครับผม ครับขนาดซ่าๆเนี่ยแหละครับซ่าๆแล้วก็มีมีบ่ซะจ้อย ถ่ายคลิปไหมเด้อ สายเดี๋ยวไลฟ์ปานใด
ไม่คุ
บักกอกครับบักกอก
เก็บประกอบไม่ขาย
โอ้ยบักกอกครับ คุณ มาเบิ่งมันเก็บบักกอกครับนี่ครับโอ้ข้าวเดียวเต็มกูจุกปุ่มครับ หักหกในจักหน่อยนึง
มันสูงหลายแล้ว
ปุ่นเอาด้วยปุ่น
เก็บประกอบไปขาย
<laughs> กอก
ขายดี ประกอบขายดี
ลมพัด คูโขบคูโขบตรงไหน
เออมันมันสิเบิดเลย
เริ่มสีซ่าแล้วครับใบมันเริ่มเหลืองแล้ว
หน่วยมันสูงเบิดแล้ว
บักกอก บักกอกเกิดเองบักกอกบักกอกปลากินแล้วก็เอามา
อร่อย แซ่บ
กินแล้วก็เอามาถิ่มไว้มันก็คืนเขาว่าต้นนี้แสบเขาว่า เปลือกเปลือกมันบางมันหอม
หอมหวาน
เป็นหลุมขยะเก่ามัน กินสะบองหูกับมาถิ่มไว้มันก็คืนเองครับผม
หอมหวานหอมหวาน
ใช้ก็ว่าต้นนี้แสบครับผม ต้นบักยางไงอายุนี่บ่ต่ำกว่า สี่สิบกว่าปีได้อยู่ คุณเฮี้ยงโกบักผ่าวมาเลย ขึ้นเฮี้ยงโกบักผ่าวไปสูงจังเขินไป ถ้าเก็บไปดีมือหนึ่งที่ได้อยู่ประมาณ สองคู่อยู่ครับสองคู่สองคู่กัว ไปแล้วครับผมลมพัดไปว่าครับสวัสดีครับ